ครับ ในคลิปนี้จะมาทำในตัวตั้งเวลาในการที่จะรดน้ำต้นไม้นะครับ ซึ่งนะครับเราจะใช้เซ็นเซอร์ สอง ตัวในการตรวจจับความชื้นในดินนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งเวลาเพื่อที่จะให้โปรแกรมเนี่ยทำงานตามเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็ไปตรวจสอบความชื้นในดินว่าความชื้นในดินเพียงพอไหมนะครับ เราจำเป็นต้องให้ตัวปั๊มน้ำทำงานในการรดน้ำไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของเงื่อนไขการทำงานของโปรแกรมของเรานะครับ ในขั้นแรกนะครับเราก็จะมาทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา สอง ตัวนะครับ ก็มาที่ variable นะครับ แล้วก็ create variable นะครับ ก็ผมก็จะใช้ตัวแปรที่ว่าเป็น set นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นตั้งค่านาทีนะครับ สอง ตัว จากนั้นก็จะมาใช้ตัว forward นะครับ มาวางก่อน แล้วก็เอาตัว set นะครับ เวลามา แล้วก็มาที่ math นะครับ ตรงนี้ก็จะตั้งเป็น เจ็ด ละกันนะครับ จากนั้นก็จะมาที่ variable เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ set นะครับ ตัวนาทีนะครับ ก็มาที่ math นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนาที ตรงนี้ก็จะให้เป็น สามสิบ อ่านะครับ เราก็จะสามารถที่จะให้ตัวระบบนะครับ แสดงค่าของเวลานะครับ ค่าของเวลาได้ก็มาที่ clock นะครับ แล้วก็เลือกที่ time นะครับ ก็จะโชว์นาฬิกาของเครื่องณปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือของบอร์ดตัวคิดไว้เองนะครับ จากนั้นเงื่อนไขแรกที่จะใช้ในการทำงาน ก็จะใช้เงื่อนไขของนะครับ เงื่อนไขของการตรวจสอบ เวลานะครับ การตรวจสอบเวลา ซึ่งเราจะตรวจสอบทั้งนาทีและก็ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องตรวจสอบสองเงื่อนไขพร้อมกัน ซึ่งต้องให้เป็นทั้งสองเงื่อนเป็นจริงต้องทั้งสองเงื่อนไขนะครับ ก็จะใช้ and จากนั้นก็จะมาใช้ตัวเครื่องหมายเท่ากับครับในการที่จะเปรียบเทียบนะครับ ก็มาที่ variable นะครับ แล้วก็เลือกเซตชั่วโมงนะครับ แล้วก็เซตนาทีนะครับ จะมาตรวจสอบก็คือเปรียบเทียบกับชั่วโมงและนาทีของนาฬิกาที่อยู่บนบอร์ด คิดไบร์ท นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ clock นะครับ ก็สามารถดึงมาได้ทั้งชั่วโมงแล้วก็นาทีนะครับเงื่อนไขนี้จะเป็นจริงเมื่อเวลาถึงตามที่กำหนดนะครับ ตามที่กำหนด จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการมาตรวจสอบนะครับ ความชื้นในดินนะครับ ความชื้นในดิน เงื่อนไขของความชื้นในดินก็คือถ้าไม่มีความชื้นนะครับ ปั๊มน้ำก็ต้องทำงานนะครับ แต่เรามีเซ็นเซอร์ สมมติว่าเราใช้เซ็นเซอร์สองตัวนะครับ ใช้เซ็นเซอร์สองตัวเราก็ต้องตรวจสอบให้เขาทำงานทั้งสองตัวนะครับแล้วก็มาใช้ตัว repeat while นะครับ ก็เป็น loop นะครับ ในการที่จะวนซ้ำในการทำงานนะครับ มาที่ logic นะครับ มาเลือก and นะครับ แต่เราจะเลือกเป็น or นะครับ สาเหตุที่เลือก or นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้เซ็นเซอร์ทั้งสองตัวนะครับ เปียกน้ำทั้งหมดนะครับ ถึงจะหยุดทำงานนะครับ ถึงจะหยุดทำงาน แต่ถ้าเปียกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ หรือตรวจสอบเจอความชื้นตัวใดตัวหนึ่ง แค่ตัวเดียวนะครับ ปั๊มน้ำยังต้องทำงานต่อไปอยู่นะครับ ต่อไปอยู่ เพราะนั้น เราก็จะมาใช้ or จากนั้นนะครับ ก็จะมาที่ logic นะครับ ก็เอาตัวเครื่องหมายเท่ากับออกมานะครับ เท่ากับออกมา มาที่ math นะครับ ก็เอาเลขศูนย์ออกมานะครับ จากนั้นที่ ไอ โอ นะครับ ไอ โอ เราก็มาเลือกที่ read input status นะครับ เราสามารถที่จะ copy ได้นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ เพื่อที่จะวางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สอง เพราะเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าถ้า Input ตัวที่ หนึ่ง ยังแห้งอยู่นะครับ หรือตัวที่ สอง ยังแห้งอยู่ หรือทั้ง สอง ตัวนะครับนะครับเขาก็ยังทำงานอยู่ในลูปนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเลือก ไอ โอ นะครับ แล้วก็เลือกที่ตัว ไว้ ยู เอส บี นะครับ เพราะตัว Simulation ของเรานะครับ จะมีปั๊มน้ำต่ออยู่กับ ยู เอส บี นะครับ จากนั้นก็จะมาทำการวางนะครับ เมื่อออกจากเงื่อนไขนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการปิดปั๊มน้ำนะครับ ปิดปั๊มน้ำนะครับ เราสามารถวางตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเสร็จจากตรงนี้ก็จะมาหลัง if นะครับ หรือนะครับวางในนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งในขณะที่เซ็นเซอร์ยังไม่เปียกนะครับ เขาก็ยังทำงานอยู่นะครับ เขาก็ยังทำงานอยู่ แต่เมื่อเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวเปียกแล้วก็จะมาเจอตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะสั่งให้ปั๊มหยุดทำงานนะครับ จะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นถ้าลดไป สิบ วินาทีนะครับ ปรากฏว่าเซ็นเซอร์ถึงระดับความชื้นที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ตั้งไว้แล้ว ถ้าเราวางตัวไว้ ยู เอส บี status off ตรงนี้นะครับ หลังจาก repeat ตัวนี้ก็คือหลังจากเซ็นเซอร์เขาตรวจสอบเสร็จนะครับ ตรงนี้เขาจะหยุดทำงานทันที จะไม่สนเวลานะครับ แต่ถ้าเราวางอยู่ข้างนอกนี้นะครับ เมื่อมาเจอนะครับ มาเจอเวลาที่ตามกำหนดนะครับ ตรวจสอบว่าดินแห้งแล้วนะเขามาทำงานนะครับ เขามาทำงาน แต่นะครับ แต่สุดท้ายก็คือดินเปียกนะครับ ก็จะออกจากลูปนะครับ พอออกจากลูปปั๊บก็ลงมานี่ไม่มีคำสั่งนะครับ มาเจอ off นะครับ ก็จะโดนสั่งปิดนะครับจะโดนสั่งปิด เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเวลายังตรงอยู่นะครับ เขาก็ยังเข้ามาแต่เซนเซอร์ไม่เปียกแล้ว เปียกหมดแล้วนะครับ ก็จะทำให้ตัวโปรแกรมก็ข้ามนะครับ แล้วก็มาทำตรงนี้ หรือในกรณีที่เวลาไม่ตรงนะครับ เวลาไม่ตรง เขาก็จะทำงานอยู่สองบรรทัดนะครับ ก็คือตัว แอล อี ดี นี้แล้วก็ปิด ยู เอส บี นี้นะครับ สองตัวนะครับ สองตัว ซึ่งจริงๆ ตรงนี้จะไม่มีผลอะไรนะครับ จะไม่มีผลอะไรในการทำงาน เพราะว่าปั๊มปิดแล้วก็สั่งปิดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีหน่อยนะครับ เราก็จะเอามาวางข้างบนนี้นะครับ เพื่อจะให้ตัวปั๊มเขาทำงานเสร็จสรรพในในกรอบนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอออกมาข้างนอกนะครับ ถ้าเวลาไม่ตรงกับที่จะต้องเช็คนะครับ เขาก็จะแสดงนาฬิกาอย่างเดียวนะครับ ในการจำลองโปรแกรมนะครับ เราก็จะ ทำการเซตค่าเวลาใหม่นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับ ปัจจุบันที่เรายังรันอยู่นะครับ เพราะว่า ตัวเวลาที่เราดึงออกมานะครับ ดึงออกมาจากในระบบนะครับ ซึ่งนะครับเราก็อาจจะตั้งค่าให้เลยเวลาไปสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ สิบจุดสามห้า นะครับ เราก็จะประมาณ สิบจุดสามหก นะครับ เพื่อที่จะ ให้มีเวลาในการที่จะ จำลองนะครับ แล้วก็จะมาเลือกเซ็นเซอร์ นะครับ วัดความชื้นในดินแล้วก็เป็นปั๊มครับ แล้วก็ ทำการลากนะครับ มาเชื่อมต่อกับ Input หนึ่ง Input สอง นะครับ แล้วก็ ตัวปั๊มจะมาเชื่อมกับ ยู เอส บี นะครับ จากนั้นก็จะทำการรันนะครับ ก็จะเห็นว่า ปัจจุบันนะครับ เวลาจะ อยู่ที่ สิบจุด สามห้า นะครับ ซึ่งเรา กำหนดให้เขาตรวจสอบ ไว้ที่ สิบจุดสามหก นะครับ ซึ่งนะครับ ปัจจุบันเซ็นเซอร์ของเรานะครับ ก็ จะมีความชื้นนะครับ เป็น ศูนย์นะครับ ก็คือตรวจไม่พบความชื้นนะครับ ตรวจไม่พบความชื้น ซึ่งนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วนะครับ ตัวปั๊มน้ำจะต้องทำตามงานตามที่เงื่อนไขที่เราวางไว้นะครับ ตอนนี้ถึงเวลานะครับ ตัวปั๊มน้ำก็จะเริ่มทำงานนะครับ จากนั้นเมื่อใช้งานไปนะครับ เซ็นเซอร์ตัวหนึ่งอาจจะมีความชื้นเพียงพอนะครับ แต่นะครับปั๊มน้ำยังไม่หยุดนะครับ เพราะว่าเราวางเงื่อนไขตรงนี้ไว้ก็คือ or ก็คือ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะนั้น ถ้าเซ็นเซอร์หนึ่งตรวจเจอเซ็นเซอร์สองยังไม่ได้ความชื้นตามที่กำหนดนะครับ ตัวปั๊มน้ำยังทำงานต่อไปนะครับ แต่ถ้า เซ็นเซอร์สอง ได้ความชื้นตามที่กำหนดแล้ว แต่เซ็นเซอร์หนึ่งยังไม่ได้ความชื้น ก็เหมือนกันนะครับ เขาก็ยังจะต้องทำงานต่อไป จนกระทั่งนะครับ เซ็นเซอร์ทั้งสองตัวนี้ ตรวจสอบเจอนะครับ ความชื้นก็คือมีความชื้นเพียงพอสำหรับเซ็นเซอร์สองตัวนี้นะครับ ตามที่ตั้งไว้ ตัวปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานนะครับ ตรงนี้ก็คือลักษณะ การใช้ตัว คิดไบร์ท นะครับ ในการที่จะจำลองนะครับ การทำงานนะครับ ควบคุม การรดน้ำต้นไม้นะครับ แบบตั้งเวลานะครับ และก็ ใช้ เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินตรวจสอบ ไปพร้อมกัน